อันนี้
ว้ายได้ป้าลายเมื่อได้เนาะ
อะไร
อ้อเลย
เอออันวิธีเก็บบ่น่ะเออล่างสะดุ้งล่างนั่นนี่เนาะ
ถ่ายเอาถ่ายเอาถ่าย
เออหากันสิเห็นได้นี่ฮะ
อย่าเนาะปรากฏ
ปลาสูปลากดเนาะ
เออซิวเขา
มาอยู่ว่ามันเนี่ย เอาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลย เอฟ ซี นะวันนี้ก็เอาสิมาลงป้ายได้ทุกคนได้เหมือนกันได้มาหาพันต่อคนละเพิ่นว่าเขาลงซี่เพิ่นว่าพาป้าเพิ่นว่าเขาก็เลยมาได้มันมากันสามคนมานี่มากับบอบอนกับพะแนดเพิ่นละเพิ่นนั่งอยู่ตอนนี้ครับหานะพันต่อเพิ่นไปเก็บผักเก็บหญ้าแล้วก็เอาแหนะแล้วแล้วพานแอดกับบอบอนเพิ่นนั่งโยมหมดแล้วกันมาถาตอนนี้นะ
อย่าไปเฮ็ดอะไรไปไปเลยลงยังแก
จังได
ไปดีไปดี
สบายดีหนาวบ่เมื่อคืนนี่ไปนอนป่าวิกนะ
บนน้ำมาได้อะไร
เออมานอยู่ตี
โอ้ยระดับนี้นะมาแล้วแต่คนละโต้กับทานใหญ่เพิ่น
แน่ โอ้ก็บ่พลาดเนาะแต่ว่า
ชวนไปกับบ่ไป
เนี่ยเมียก็ว่ายันเจ็บท้องกลางคืนว่ะ
แต่ก็บ่ได้กินได้ไอ้
เออให้พลาดแน่
ไทย
เออ
กำลังอยู่ก็อยู่
เออให้เคยผู้ไทย
กำลังปิ้งอยู่เพิ่นเด็ดอันนี้ก็ฟ้าวมาทางวินเลยนี่ฟ้าวว่าปลาลายกันเลยปลาเลยไก่
อ่ะ ปลาไก่วะมากินก้อยปลาวะอ่ะอืมแล้วจากนั้นก็กินปลาไปแล้วไก่ปลาไว้อยู่พุ่น
เคยผู้ไทยเมียนแล้ว
อ่ะจากนั้นเขาก็ถาลงเซ่พุ่นแล้วนะนายพรานต่อเพิ่นมาละมาเอาแหโอ้ยนั่นแล้วบ่แม่นเขาสิขึ้นเบิดแล้วว่าจ้าเขาบ่ทันลงไปนี่ว้ายมันสิบโมงกว่าแล้ว
สิบโมง
สิสิบเอ็ดโมงแหละ
สิบโมงยั่งเลย
เขาลงไปฮอตซีแบบเขาลังขึ้นเห็นนะเนี่ยเออ
บ่สิ
เออ
จักโมง
อ่ะพอดีแหละเขากวนปลามันงอม
โอ้สิบเอ็ดโมงยังสิบนาทีนี่
มาฮอตแล้วฮอตแล้วทุกคนมาฮอตแล้วตอนนี้รถหลายลิคนก็หลายอยู่ได้คนก็ได้อ๋อน้ำคือสีเหลืองนะอยู่ลงบ่ลงลงอ๋อลงมือก่อน
ชอบยังเฮ้ยป่าวะ
โธ่
เป็นกระสอบเลย
บ่ นี่เป็นกระสอบล่ะ
อ๋อสายสายจะไรเฮนะอันนั้นนะ
บ่พุ่นพุ่นพุ่นเพิ่นดึงแบบเจน่ะ
โอ้หลายทุกคนเนาะ
น้ำมันขาดว่างนี่เนาะ
เป็นอะไร น่า
เพิ่นได้เป็นธงเป็นธงแล้วเฮาพากันมาฮอด
จักแค่สิว่าสิว่าเลยนะ
มันมันขาดว่างบ่นี่ฮะ เจน่ะก็ได้
เออขาดขาด
เออ
คือป้านะ
คือสิเลิกเนาะน้ำนี่ นี่คือกระสอบแล้วบ่
เอา แจกสาวเรา เก็บเก็บค่าแฮบ่ลงนี่นะ
โอ้ย
เก็บแล้วดังหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบ
ดังหนึ่งห้าสิบ
แสนหนึ่งผู้นี่นาย
นั่นแหละ สองดัง
บ่คุ้มแล้ว
ยังบ่ยังบ่แก่บ่ แก่บ่ได้บ่
มีป้า
ผู้ได้ก็ได้เด้ผู้ได้ผู้ได้ลาก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้แต่ว่าเฮามานี่มาเลาะบ่ทันลงเลย ม่วนเป็นม่วนได้มื้อนี้ได้แต่ปัญหาว่าป้าสิได้หลายบ่จัก
เดี๋ยวไปเยี่ยมคลองมึงก่อน
พอได้ก้อยอยู่บ่นี่ฮะ
ไปไปไปเฮหน่อยไปกวกเงาผู้
เอามาทาเพิ่นแกะคลองมันก็แห้ง
ปลาปากวะน่ะ โอ้
มาปาก
งาม
คนไทยเลยเอาบ่
โอ้ปลาสูตร
จะปลายังยาเนาะปรากฏ
ปลาสูตรปลากดเนาะ
ซิวเขามาอยู่ว่ามันเนี่ย
หลายคนลงอยู่เลยบ่จักเสียงเพลงเสียงหยัง สันทะเลทรายเด้คนนี้ คือว่าเซแต่ว่า หาดทรายนี่หมูเว้าเลยเด้ หลาย ผู้เมื่อเขาเมื่อแต่มัน ผู้ลงก่อนน่ะนะ อืม เพิ่นว่าห้ามหา ปลา วังสงวน แต่ว่า แต่ว่ามื้อนี้เนี่ยเป็นมื้อเปิดเด้แต่ว่าพากันลงหาปลา อืม
ห้ามหาปลาวังสงวน
<laughs> แต่ว่าพากันหาได้อมื้อนี้
เกินเกินเกิน ห้ามหาปลาวังสงวน
<laughs>
มาดิ เมื่อกี้นี่สะดุ้งกี้นี่ดังเลยแขนไป
ไป
ปลากระบอกเนาะ
นี่นี่มันกว่าได้
หมอเพิ่นเข้าใจกับคำถามเด้
อืม
เมื่อกี้นี่ถามเขาว่าสะดุ้งดังเท่าไรวะแสนปลายวะ อันนี้มาถามเฮวะดังเท่าไรวะ เท่าไรวะชาวปลายบ่ชาวชาวพัน
เออ
โอ้บ่แพงเท่าไรเนาะเฮเนาะ
บ่แพงเท่าสะดุ้งนะ
อืมบ่แพงสมสะดุ้ง
<laughs>
บ่ได้ก็ตัวเดียวเขารอกับเดียว
ใหญ่บ่ตัวเดียวนะ
นะกู
โอ้
จนให้เขาซ้ำตัวเดียวกัน
คิดว่าคิดว่าตัวใหญ่ตัวเต้
ป่าปลากันได้กับ
เออ แต่ว่าได้ได้จำแจ่วซ้ำ รอหาป้าแล้ว
เขามาซาผมได้ที่ไหน
เฮ็ดหยังอันนี้แม่เฒ่า
อยู่เฮือน
เฮ็ดหยังอันนี้
ว้ายได้ป้าลายเมื่อได้เนาะ
อะไร
พ่อเลย
เอออันวิธีเก็บบ่น่ะเออล้างสะดุ้งล้างนั่นนี่เนาะ
ถ่ายเอาถ่ายเอาถ่าย
เออ หากันสิเห็นได้นี่ฮะ
ตายตายตายบ่ได้เด้อ
บ่มานเลยบ่ เออ โอ้ของจะบ่นี่ฮะ
มึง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  ของเพิ่นบ่เนี่ย พวกมันก็ลืมเห็นเนาะ
ของบักใหญ่เนาะ
ปลาสามโต
ปลาทบปลาใหญ่อะไรนี่ ของบักใหญ่
นี่นี่
อะไรทุกคนตอนนี้ก็คือว่า คนก็เริ่มขึ้นมาเลยได้แถวหน้ามาเลยแต่ว่าเฮาสิลงบัด เพิ่นขึ้นเฮาสิลงได้บ่ได้ พานต่อเพิ่นนั่งอยู่แคมเซ่บ่ได้เดี๋ยวสิย่างไปหาเพิ่นบ่ได้ แล้วก็สิบางเทื่อก็สิบ่ได้ถ่ายทุกช็อตนะ สิลงงมปลาแน่แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ถ้าเบิ่งก็ติดตามนำกันพุ่นแหละ ว่าสิได้กินบ่ และ มันอยู่พุ่นแหละ ธนาคารลากแห่ใหญ่แล้วธนาคารได้ นะทุกคนคือว่าเขาลงไปกับบ่มีป้านะ ตึกแฮกันสองสามบาทบ่พอจักโต
ว่างเมื่อใช้หม้อ
จักจังไดและ หาเบิ่งก่อนนะว่าสิเป็นจังไดต่อ แล้วน่าสิเป็นพานหาปลาได้บัดนี้ <laughs> นะพานหาปลาบัดนี้
ไปบ่ผ้าไหมฮะ
นักละ
ขึ้นผู้เลย
สิลงมองได้คนคนเบาบางนะเพิ่นสิลงมองมัน
ย่อเฮือนแล้ว
งานก็ได้
ว้ายตายเลย เอาอย่าง
ยังไงปิ้งปลาแล้วบ่บัดนี้
ปลาแล้วเขาได้ตัวหนึ่ง
นั่นตัวนึงแหละโอ้ อันนี้คือว่าปลาปากคือสิมันอยู่ในเนาะปลาในเซเนาะ นี่คือปลา
ปลาอยู่ใช้กับมันนะ
อืม อ่ะ
ตอนนี้ยาเข้าเลย
อยากเข้าแล้ว อ๋อตอนนี้คือว่า
ไปมือตอนแรกมาได้
คนที่ตึก ตึกเฮหวานแฮก็ขึ้นเบิดแล้วได้
ไปทางไหนอีก ขึ้นผู้
เดี๋ยวแต่ลงมองได้บัดนี้พวกเพิ่นลงมองนะจากทีมเพิ่นลงมองถามเบิ่งนี่แหละ ว่าสิได้อยู่ได้กินบ่ ตัวแรกๆอะได้ตัวเดียวได้ต่อหอบน้องหอบเซ่ แล้วตอนนี้ห้องทองไปก่อนนะ อ่ะปิ้งปลาไก่สุกเลยได้ตัวห้องทองตัวตัวแรกตัวเดียวนะ หิวข้าวแห้งละ นางเฮ็ดจโลจิเลหิวข้าวอ่ะ <laughs> โอ้ยขึ้นมากินข้าวได้ทุกคนเลยเบิ่งแน่นี่ นะ ปลาตัวเดียวคนสี่หาคนเลย <laughs> ขอยิบขอแย้มมันนั่นมันเนาะ โอ้นะเดี๋ยวถ่ายกินข้าว มากินข้าวเที่ยงกันนะทุกคนนะ ก็มื้อนี้ก็บ่ได้ปูได้ปลาอย่างไรเด็ดปลาปลาตัวเดียวนะ คนสี่หาคนคอย
สามตู้แล้ว
สามตัวเนาะมาเพิ่มอีกเลย คอยยิบคอยแย้มอีกแล้วมันบ่ได้หลาย
เขามาห้อง
เฮ้ยโอ้แจ่วเฮาก็ได้ ใส่กระซ้ำหน่อยได้อันนี้
มันมีปลาลายเขาก็
<laughs> ปลาบ่ได้แต่ว่าผักนี่ครบ เตรียมมา มามามา
สองหลา เข้าเข้าเข้า ยันบ่พอเด้ คาดว่าได้ปลาตัวเดียวเนาะ ค่อยจะบีก็บีมีไฟกาบีไป มึงก็กล้าบิเบิ้ง
เหรอ
น้ำมันมันนี่นี่นี่เอาเลย
เออ
กินได้มาปีเลย แซ่บ ยาเขาเบื่อยาเนี่ยอ้วนนี่ถึงไปกันให้ดังคน อันนี้มันเริ่ม เริ่มมีแน่ใช่ไหม มันสตาร์ทเนาะ มันสตาร์ทได้
อุ่นเครื่องเนาะ
ได้ก็กินไม่ได้ก็กิน วัด คืนนี่แจกไม่เท่านะแต่ว่านี่ห้ากับเจ็ดโมงเจ็ดแปดโมงมันจะไปปีคืน แจกเนี่ย เสียเก่าอีก คืน กินต่ออีก อืม ทำชีวิตขาย หมักทั้งว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนอน ตามเขาเลย ว้าวไปเลย ไปจอบหม้อของชิว
จัก
บอกกับแม่เท้า
นะ ตอนนี้คือว่า
จับให้เพื่อนได้ค่ะ
กินข้าวอิ่มเลยนะ คือว่าปลาตัวเดียวก็อิ่มนะ สี่คนกิน คือว่าอิ่ม คอยจำคอย แย้มมันนั่นแหละแต่ว่าแจวเฮากระแซบขนาดแจวเฮาก็เหลือแต่ลายมันนะ
เพื่อนหิวบ่
เพราะแล้วทั่วแจวกับกระซ้ำมันได้เป็นกระซ้ำ คือว่าคลิปนี้ก็สิซ้ำนี่แหละทุกคนมากินข้าวอยู่เซ่นะนี่ก็ได้มาผ่าปลาแต่ลงไปกับบ่ได้พูดได้ป้านะแต่ทีมงานเพิ่นให้ตัวหนึ่งนะปลาปลาก็พอได้ที่ อ่ะจากนั้นก็สิลาไปก่อนทุกคนพอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย